โทรจิตวันนี้ถึงคนที่รับสายในวันที่ 24 ธันวานะคะ ปี 2025 เพราะว่านี่จะเป็นข้อความที่เธอต้องรู้ในวันที่ 24 ธันวา 2026 ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่แม่หมอพูดมันเกิดขึ้นจริงนะคะ มันจะมีคน มาขอโทษบางคนขออภัยขอขมาเธอเยอะมาก มากๆเลย มันจะเป็นปีแห่งการขอโทษคนเก่าๆ ขอโทษเธอ แล้วก็ เธอจะมีความสุขกับสุขภาพแข็งแรง มันจะเป็นธีมแบบนี้นะคะ แล้วแม่หมอเห็นว่าไม่ว่าจะปี 2024-23 เนี่ย เธอจะเป็นยังไง แม่หมอไม่สนใจ แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องรู้ตอนนี้ก็คือปี 2026 เนี่ย เธอจะได้รับการยอมรับหรือเธอจะได้เป็นโปร ในแบบ skill หนึ่งอะเช่นยกตัวอย่าง เธอเล่นกีฬา เธอแบบพัฒนา skill กีฬา เธอก็จะไปสุดในด้านกีฬาด้านนั้น แล้วก็เป็นโปรสามารถสอนผู้อื่นได้หรือขึ้นเป็นอาจารย์อะไรประมาณเนี้ย คือแม่หมอเห็นคนที่ปี 2026 อะ วันที่ 24 เดือนธันวา เธอจะเต็มไปด้วยเสียงปรบมือ เต็มไปด้วยของขวัญ เต็มไปด้วยสิ่งที่ทุกคนยอมรับแล้วก็ภูมิใจ แล้วก็คนรุ่นหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะชอบเธอมากๆ เพราะว่าเหมือนเธอแบบ เธอเหมือนเปิดโลกให้พวกเขา แล้วที่สำคัญนะคะ ด้วยความที่ไพ่ใบนี้มัน healthy กับ happy ขึ้นมา มันไม่ได้คือ sense ของแม่หมอที่ได้รับดาวน์โหลดมาเนี่ย รู้สึกว่าเธอจะเก่งใน skill ทางโลกมนุษย์มากๆเลย คือเธอจะไม่ได้เป็นสายจิตวิญญาณหรือ ดูไพ่หรือแบบนั่งสมาธิหรือปลุกจิตให้ใส เธอจะไม่ได้เป็นสายspiritual สุดขนาดนั้นนะ เพราะว่าเธอเก่ง skill ทางโลกมาก แล้วมันเกี่ยวกับการเงิน คือ การเงินความสบายใจเหมือนเธอได้ ทำสิ่งที่เธอรัก แล้วทีเนี้ย พอเธอรักสิ่งนั้นอ่ะ มันดึงดูดพลังงานเงิน เข้ามาง่ายมากๆเลย แล้ว เหมือนเธอจะเป็นคนที่ ดิวกับโลกจิตวิญญาณ แล้วก็ดิวกับโลกมนุษย์ว่าหน้าที่ของเธอในโลกมนุษย์เนี่ยมันจะแบบ สมบูรณ์มากๆเลย เธอจะทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบดีมากๆ เช่น บางคนมีแผนว่าจะซื้อบ้านคอนโดย้ายที่อยู่ต้องนานแล้ว มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดเลย เพราะว่าในปี 2025 เนี่ย เธออาจจะ ถูกบททดสอบเพื่อเตรียมเธอเป็นคนคนนี้ที่เธอเป็นอยู่อะเพื่อจะได้รับสิ่งที่ใหญ่กว่า เพราะว่าเธอดูแลได้แล้วนะคะ คือแม่หมอจะโทรหาเธอเรื่องนี้ก็คือเธอดูแลสิ่งที่ใหญ่ได้แล้วนะ ซึ่งเธอ deserve ที่จะได้รับอะไรที่แบบมันใหญ่แล้ว แล้ว ถ้าลูกดวงสงสัยว่าที่ผ่านมาทำไมมันไม่ได้ คำตอบก็คือว่าเพราะตอนนั้นเธอยัง ยังรู้ไม่มากพอหรือ ยังรับสิ่งที่ใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าถึงเธอรับเวลานั้นน่ะ เธอก็ดูแลไม่ไหว แต่ว่าตอนเนี้ยเธอไหวแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเงิน10 ล้าน100 ล้านอะไรเงี้ยที่เธอแบบ manifest เอาไว้หรือบ้านอะไรเงี้ย เธอจะได้ตามนั้น ไม่ใช่จะได้ เธอได้แล้วอะเพราะว่าอีกมิติที่5เธอได้แล้ว แล้วก็ เตรียมรับคำขอโทษของใครบางคน ซึ่งแม่หมอก็ไม่รู้ว่าใครนะ แต่เป็นคนในอดีตของเธอ จะแบบว้าว เธอทำได้ไงอะลูกดวง เธอแบบ เธอไปถึงจุดนั้นได้ยังไง เธอต้องมี God อะไรอย่างนี้แน่ๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่า เธอ deserve มันนะคะ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะความรู้สึกที่เหมือนบ้าน ซื้อบ้านหรือ ความสัมพันธ์แบบ skill ทางโลกมนุษย์เต็ม max อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่แม่หมอได้ยิน แล้วก็ได้ยินเสียงตบมือเยอะมากๆเลย ก็ energy นี้นะคะ เคลมไปเลยค่ะ นี่แม่หมอโทรหาเธอนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย